ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Triumph ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Tiger 400 และ Bonneville T40 หลังจากที่ Triumph อังกฤษได้ทำการเปิดตัว Speed 400 และ Scrambler 400X สองรุ่นใหม่ในแบบ Modern Classic เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2566 จากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ก็มาเปิดตัวและเปิดราคาที่อินเดียวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ซึ่งการเปิดราคาในวันนั้นเป็นการตลบหลัง Harley Davidson ของอินเดียที่เพิ่งทำการเปิดตัว X440 ไปก่อนหน้าเพียงแค่ 2 วันเท่านั้น การเปิดตัวของ Speed 400 และ Scrambler 400X ได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับของ Triumph ไปทั่วโลก มันเป็นความร่วมมือกันระหว่าง Triumph กับ Bajaj ในการผลิตรถทั้งสองรุ่นใหม่กับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ TR Series ในแบบสูบเดียว 398 ซีซี 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดถึง 40 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที โดย Triumph ได้วางตำแหน่งไว้เป็นรุ่นเริ่มต้นของแฟนคลับ Triumph ที่จะมีการส่งต่อไปยังรุ่นใหญ่ในอนาคต ผลตอบรับที่อินเดียสามารถสร้างยอดจับจองได้ถล่มทลายเกินความคาดหมาย กำลังการผลิตที่นั่น 5,000 คันต่อเดือน หรือ 60,000 คันต่อปี อย่างไรก็ตามครับ Triumph มีโรงงานอีก2แห่ง นั่นก็คือโรงงานที่เมืองไทยและโรงงานที่บราซิล จากกระแสข่าวล่าสุดยืนยันเข้ามาครับว่า โรงงานที่เมืองไทยก็จะเป็นฐานผลิตทั้ง Speed 400 และ Scrambler 400X เช่นเดียวกับตระกูล Bonneville T100 T120 หรือ Speed Twin ซึ่งใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลก แต่โรงงานของ Triumph ในเมืองไทยก็ยังต้องพึ่งพาการสั่งชิ้นส่วนอะไหล่อีกจำนวนหนึ่งมาจากประเทศอินเดียเพราะว่ามีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า ส่งผลให้ Triumph ในเมืองไทยสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ต่ำและวางราคาได้ค่อนข้างถูก โดย Speed 400 เปิดราคามาที่ 157,900 บาท และ Scrambler 400X 179,900 บาท ซึ่งได้สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนคลับของ Triumph ในเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง ยอดจับจองถล่มทลายกว่า 1,000 คันในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าการส่งมอบรถนั้นเพิ่งจะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่ากระแสความนิยมของ Speed 400 และ Scrambler 400X จะมีต่อเนื่องไปอีกยาวนานแค่ไหน และล่าสุด กระแสข่าวที่อินเดีย รวมถึงสื่อมวลชนหลายประเทศทั่วโลกต่างก็จับตามอง แผนการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นที่ 3 ในคลาส 400 ซีซี ก่อนหน้านี้หลายคนมองว่า Bonneville T40 น่าจะมีโอกาสเปิดตัวก่อนใคร แต่ว่ามาถึงชั่วโมงนี้ กระแสข่าวของ Tiger 400 มาแรงกว่าครับ มีความเป็นไปได้สูงที่ Triumph กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัว Tiger 400 เป็นโมเดลที่ 3 โดยสื่อมวลชนของอินเดียได้มีการยืนยันคำพูดของผู้บริหารบาจาร์ที่เคยบอกไว้ครับว่า จะมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ในคลาส 400 ซีซี อย่างน้อย 1 รุ่นต่อปี ยาวไป 3 ปีข้างหน้า สรุปก็คือจะมีอย่างน้อย 1 รุ่นต่อปี 3 ปีก็คือ 3 รุ่นครับ ปัจจุบันนี้กระแสความนิยมรถมอเตอร์ไซค์แนว Adventure Touring กำลังมาแรงในประเทศไทย เพราะฉะนั้นการเปิดตัวของ Tiger 400 ก็อาจจะเป็นคำตอบของใครหลายๆ คนที่อยากได้รถมอเตอร์ไซค์แนวนี้ ส่วนคนที่ชื่นชอบแนวทางของตระกูล Bonneville T40 ก็เป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่ง ที่มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการเปิดตัวในโอกาสต่อไป เรื่องราวของ Triumph ไม่จบเพียงเท่านี้ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดในช่วง 1 เดือนข้างหน้านี้ครับ